คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรเด่นในหลักร้อยบนกันบ้างนะฮะ หลายๆคนคงจะเห็นในหลักหน่วยหน่วยล่างหน่วยล่าง10ล่างอะไรไปแล้ว แต้มลงแต้มรวมอะไรไปแล้ว แล้วก็สูตรตัดในหลายๆสูตรแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดเข้าไปดูให้ครบแล้วตัดเลขให้มั่นใจแล้วค่อยนำไปซื้อลอตเตอรี่ที่มั่นใจ นะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียหลายชุดเงินไป เดินไปเลยตรงๆไปเลยว่าเราชอบตัวเลขนี้ตัดตัวเลขเรียบร้อยแล้วอะไรนะครับนะ ก็อยากให้ ได้รางวัลที่1กับทุกๆคนเลย นะครับ <laughs> แต่จากนี้ดังนั้นก็ต้องเป็นดวงที่โชควาสนารวมกันประกอบกันด้วยนะครับนะเพราะว่า ผมจริงๆผมจะคำนวณ3ตัวหน้าให้ด้วยก็ได้นะแต่ถ้ามีเวลาผมจะลองดูให้นะครับแต่เบื้องต้นเอา หลักๆให้ เสร็จสิ้นไปก่อนละกันนะครับ เราก็มาดูในส่วนของเด่นหลักร้อยรางวัลที่1นะครับ ก็เริ่มเดินตั้งแต่ 16 สิงหาคม 63 นะครับสถิติ 6 งวดการคำนวณไม่รวมงวดปัจจุบันที่เราจะหากันนะครับนะ เรามาดูนะครับ ผมจะพยายามดูสูตรที่ดีที่สุดนะครับไม่อยากให้มันเยอะไม่อยากให้แบบว่าแต่ละหลักมันเยอะเกินไปนะครับอย่างมากก็ถ้ามีเวลาก็อาจจะดูว่ามัน หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยของสูตรที่2ถ้าไม่น่าผมก็จะพยายามให้ดูเป็นสูตรที่1ไปก่อนนะครับ 16 สิงหาคม 63ครับออก945ผมเริ่มแสดงให้ตั้งแต่ 16 สิงหาคมแล้วกันอันนี้ สูตรไม่ยาวนะ16 สิงหาคม 63ครับเรามาดูกันนะครับ นี่หลักร้อยนะ หลัก เราใช้ในส่วนของ หลักร้อยของ3ตัวหน้าครั้งที่1ครับบวกด้วยหลัก10ของ3ตัวหน้าครั้งที่2นะครับบวกด้วยนะครับหลักร้อยของ3ตัวหน้าครั้งที่2บวกด้วยหลักร้อยของ3ตัว อันนี้เป็น3ตัว หลังครั้งที่1โทษทีบวกด้วยหลักร้อยของ3ตัวหลังครั้งที่2นะครับบวกกันนะครับ ก็เป็น7บวก1เป็น8 8บวก3 8 9 10 11 11บวก7เป็น18ครับตดไป18นะครับ18 18บวก0คงที่ครับในสูตรของเรา18บวก0คงที่ครับได้18เหมือนเดิมใช่ไหม นี่ก็ใส่เฉพาะค่าท้ายมาเลข8 8บวก1คงที่ครับเป็น9 9บวก3คงที่ครับ9 10 11 12 12ใส่2 2บวก4เป็น6นะครับได้เป็นในหลักร้อยครับ8 9 2 6นะครับ1กันยายน63ครับออก9 9 9 9 9 8 2ตัวละออก2ตัวละ2 9 9 9 9 9 7 2ตัวละออก98เริ่มดึกเริ่มเบอร์นะฮะพอดีมาอ่านตอนเช้าให้ นะฮะเผื่อว่าตอนเช้าใครไปตลาดจะได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ดูนะ โอเค นะครับ998เราใช้เหมือนเดิมครับหลักร้อยรางวัลที่หลักร้อยของ3ตัวหน้าครั้งที่1ครับบวกด้วยหลัก10ของ3ตัว หน้าครั้งที่2บวกด้วยหลักร้อยของ3ตัวหลังครั้งที่1บวกด้วยหลักร้อยของ3ตัวหลังครั้งที่2นะครับ7บวก3เป็น10 10บวก9 10บวก9เป็น19 19บวก3 19 20 21 22 22ได้ผลรวม22 22บวก0ก็ได้22ใส่2 2บวก1ครับเป็น3 3บวก3ครับเป็น6 6บวก4 6 6บวก4ก็เป็น10อันนี้เลข9เข้ามาในหลักร้อยนะดูนะ เดี๋ยวมาโยงให้อีกทีแล้วกันนะครับ16กันยายน63ครับออก244083 2ตัวละ57ครับ เลข0เข้าตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่1เห็นไหมครับ ต่อมาครับ16กันยายน63 ออก2 4 4 0 8 3 2ตัวละ57นะครับ เราใช้ในส่วนของหลักร้อยของ3ตัวหน้าครั้งที่1ครับบวกหลักหน่วยหลัก10ครับของ3ตัวครั้งที่2บวกด้วยหลักร้อยของ3ตัวหลังครั้งที่1บวกด้วย หลักร้อยของ3ตัวหลังครั้งที่2นะครับก็เป็น2บวก2เป็น4 4บวก8ก็เป็น12 12บวก6ก็เป็น18ก็เป็น18นะถูกต้องไหม18อ่ะ18บวก0คงที่ครับได้18เศษ8 8บวก1คงที่ครับเป็น9 9บวก3คงที่ครับ9 10 11 12 2บวก4ครับเป็น6ได้8926นะครับ อันนี้ได้8926ใช่ปะ8926ก็คือของงวดของ16กันยายน63ได้8926นะครับ1ตุลาคม63ครับออก8 3 7 8 9 3 2ตัวล่าง59ครับ เลข8เข้าตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่1ครับเห็นไหมครับ ต่อมาครับเรามาดูต่อ หลักร้อยของ3ตัวหน้าครั้งที่1ครับบวกด้วยหลัก10ของ3ตัวหน้าครั้งที่2บวกด้วยนะครับหลักร้อยของ3ตัวหลังครั้งที่1บวกด้วยหลักร้อยของ3ตัวหลังครั้งที่2 7บวก9ก็เป็น16 16บวก5เป็น21 21บวก1เป็น22ทดไว้ครับ22 22บวก0ก็เป็น22 2บวก1คง2บวก1คงที่ครับเป็น3 3บวก3คงที่ครับเป็น6 6บวก4ครับเป็น10ได้เลขเด่นในหลักร้อยครับ2 3 6 0นะครับ2 3 6 0เลข0ครับเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่1เห็นไหมครับ ต่อมาครับ16ตุลาคม63ออก2 8 6 0 5 1 2ตัวล่าง38ครับ หลักร้อยของ3ตัวหน้าครั้งที่1ครับบวกด้วยหลัก10ของ3ตัวหน้าครั้งที่2บวกด้วยหลักร้อยของ3ตัวหน้า3ตัวหลังครั้งที่1บวกด้วยหลักร้อยของ3ตัวหลังครั้งที่2นะครับ1บวก6เป็น7 7บวก9เป็น16 16บวก0ก็เป็น16เหมือนกันครับทดไว้16 16บวก0คงที่ครับเป็น16นะใส่6 6บวก1คงที่ครับเป็น7 7บวก3คงที่ครับเป็น10 10บวก0บวก4ครับได้4 ได้เด่นในหลักร้อยครับ6704นะครับเรามาดูกัน ไม่ได้เขียนวันที่แบบนี้แป๊บนึงนะ1 พฤศจิกายน 63โทษที แล้วก็อันนี้ก็เป็น16 พฤศจิกายน 63โอเคได้แล้วนะ1 พฤศจิกายน1 พฤศจิกายนนะครับ คำนวณต่อนะครับเราใช้ในส่วนของ หลักร้อยของ3ตัวหน้าครั้งที่1ครับบวกด้วยหลัก10ของ3ตัว หน้าครั้งที่2นะครับบวกด้วยหลักร้อยของ3ตัวหลังครั้งที่1บวกด้วยหลักร้อยของ3ตัวหลังครั้งที่2 1บวก9 1บวก9เป็น10 10บวก2เป็น12 12บวก0ก็ได้12ทดไว้ครับ12 12บวก0คงที่ก็เป็น12ใส่เฉพาะเลขค่าฐาน2 2บวก1คงที่ครับเป็น3 3บวก3คงที่ครับเป็น6 6บวก4คงที่ครับเป็น10ได้ เด่นในหลักร้อย2 3 6 0นะครับ2 3 6 0 16 พฤศจิกายน63ครับออก9 7 2 6 6 1 2ตัวล่างออก4 6นะครับ เลข6ครับเด่นเข้ามาในหลักร้อยน้อยที่1ครับแถมมาใน หลัก10ด้วยนะครับ ต่อมาครับ16 พฤศจิกายน63ครับ หลักร้อยรางที่หลักร้อยนะครับ หลักร้อยของ3ตัวหน้าที่1ครับบวกด้วยหลัก10ของ3ตัวหน้าครั้งที่2บวกด้วยนะครับ หลักร้อยของ3ตัวหลังครั้งที่1ครับบวกด้วยหลักร้อยของ3ตัวหลังครั้งที่2 3บวก4เป็น7 7บวกอีก2 7 8เป็น9 9บวก2 9 10 11เป็น11ทดไว้ครับ11บวก0คงที่ครับ11บวก0คงที่ก็ได้11ใส่1 1บวก1คงที่ครับเป็น2 2บวก3คงที่ครับเป็น2บวก3คงที่ก็เป็น5 5บวก4เป็น9นะครับ ได้เด่นในหลักร้อยครับ1259นะครับ1259แล้วก็มาดูกันนะครับ1259นะจดไว้ยัง แคปเจอร์ไว้ยัง นะครับอันนี้คำนวณใช่ไหม16 สิงหาคม อันนี้เลข9จะเอาสีหลักๆก่อนปั๊ม เอาตัวหลักก่อนนะ เลข9เด่นมาหลักร้อยเห็นไหม เลข9เด่นมาหลักร้อย แบบ เลข9มาเด่นมาหลักร้อยแล้วก็เส้นประแถมมาใน แถมมาด้วยตรงนี้นะครับ ต่อมาอันนี้ เลข0มาในหลักร้อยถูกต้องไหม รับนะครับเลข0มาในหลักร้อย แล้วก็มีตัวแถมไหมเลข0ในหลักร้อยไม่มีอ๋อมีนี่เส้นปะ เลข3แถมมา ใน หลักหน่วยนะครับ แล้วก็อันนี้8926เรามาดู8926 8926อ๋อเลข9แถมมาด้วยเอาเส้นปะก่อน แล้วก็ไอ้ที่หลักๆใช่ไหมเลข8มาในหลักร้อย โอเคเห็นนะ ต่อมาอันนี้ก็เลข0มาในหลักร้อย แม่อันนี้ไม่มีตัวแถมนะ มีตัวแถมมาข้างล่าง ต่อมาอันนี้เลข โอ้อันนี้มารู้สึกมาครบ3ตัวเลยเอาตัวหลักก่อนเลข4ที่เหลือเป็นเส้นปะแล้วกัน นี่มาครบ3ตัวเลย เลข0นะครับแล้วก็ เลข4พ่วงมาครบ3ตัวเลย นะครับมาครบ3เส้นเลย นะครับ นี่16พฤศจิกายนก็1259นะครับไม่รู้จะแถมตัวไหนมานะครับ อันนี้ก็เป็น16เด่นในหลักร้อยบนชุดที่1ครับ16สิงหาคม63นะครับ เด่นร้อยบนสูตรที่1สถิติ6งวดการคำนวณครับไม่รวมงวดที่ เราหาล่าสุดนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามถ้ากดแล้วก็ไม่ต้องกดซ้ำนะแล้วก็ปุ่มกระดิ่งไว้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแชร์ขึ้น Facebook ตนเองนะครับ แล้วก็แชร์ลงในแก่คนที่รักตัวเลขเหมือนกันได้นะครับจะได้มาปรึกษาหารือกัน นะครับฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันจะได้คิดค้นสูตรดีๆมาเพื่อทุกๆท่านนะครับจะได้รวยไปด้วยกันนะ นะครับ ก็รับชมใส่หูฟังด้วยก็จะดีนะ โอเค นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1ทุกท่านเลยครับนะครับ รู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ